ครับหรือว่า อีกคนหนึ่งก็คือพวงปากาธีระวิภาครับหรือว่าจอนนี่ครับส่วนสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับมีปริมประภาแก้วคำใสครับสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับสุภาวดีวงคำจันทร์แล้วก็จริยาศรีสวัสดิ์ครับผม
ครับสำหรับผู้จัดการทีมแล้วก็ผู้ฝึกสอนของทั้งสองทีมครับมีดังต่อไปนี้ครับทีมสอรักชาติครับมีคุณภัทรเดชรักชาตินะครับเป็นผู้จัดการทีมครับแล้วก็ผู้ฝึกสอนครับเป็นคุณไกรวุฒิจำปาแดงนะครับแล้วก็ทางด้านทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับมีทางด้านคุณวีระเดชสมพิตานะครับเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็ผู้ฝึกสอนเป็นเรือเอกประเสริฐผ่องพึ่งนะครับรายชื่อเกียรติ
เวลาวอร์มครับ กีฬาอยู่เส้นหลัง
ของนักกีฬานะครับเกียรติประวัติของทั้งคู่นะครับนักกิจตาถุงทรัพย์เจริญครับทีมสอรักชาตินี้ได้เหรียญทองกีฬาอาเซียนสกูลเกมครับที่เมืองฮานอยประเทศเวียดนามนะครับครั้งที่5ครับปี2556นะครับแล้วก็เหรียญทองเอเชียนบีชเกมนะครับที่เมืองดานังประเทศเวียดนามครับ ครั้งที่5ปี2559 และเหรียญทองตะกร้อชายหาดกีฬาแห่งชาติสงขลาเกมครับ
วอร์มครับ เดินเส้นหลังครับ
พ.ศ. 2560ครับ
ครับ แล้วก็แต่ละทีมเนี่ยมีตัวสำรองได้ฝั่งละ1คนนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ 2 ครั้งนะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขัน เตะตะกร้อคู่หญิง
ผู้ตัดสินนะครับในเกมนี้นะครับ
ระหว่างทีมสอรักชาติกับทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้า
อาจารย์อำนาจคำพวงนะครับ
ทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้าเป็นฝ่ายส่งนักกีฬาลงสนาม
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์มาริสาสุขแจ่มครับผม 21 แต้มครับ เป็นการแข่งแบบ Rally Point ครับ วันนี้เราได้เห็นการจับคู่ของน้องปริมนะครับกับพี่นิดนะฮะ
ที่ส่ง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะสำหรับน้องปิมแล้วก็พี่นิดนะครับผมสโมสรตะกร้อฮอนด้านะครับ
สองทีมพร้อม
พี่นิดก็เพิ่งได้แชมป์คู่ผสมมาที่
เริ่ม
ผู้ผสมไปครับ
จับคู่กับพี่เสกนะครับ
0-0
มาดูกันครับแต้มแรกครับจะเป็นของใคร
เกมเสิร์ฟของสอรักชาติครับ เจาะมาที่ซ้ายแล้วลูกนี้ โอ้โห
ฮอนด้าได้แต้ม
100% ครับจังหวะเกมทำของฮอนด้าลูกนี้ครับ
เริ่มต้นมาคะแนนแรกครับก็เป็นของทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้านะครับ
ครับ
สุภาวดีวงคำจันทร์ครับนี่เป็นผู้เล่นอดีตทีมชาติไทยนะครับสำหรับสุภาวดีวงคำจันทร์ครับ
ก็เป็นผู้เล่นที่มีตัวทำเกมทำที่หนักแน่นมากๆนะครับ
1-0
ใช่ครับ1-0ครับปิมประภาแก้วคำใสครับนี่เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติไทยนะครับเพิ่งรู้นะครับว่า โอ้ได้แต้มเลยครับเสิร์ฟลูกนี้ได้คะแนนเลยครับปิมประภาแก้วคำใสครับสาวน้อยมหัศจรรย์ครับหนีออกไปเป็น
ฮอนด้าได้แต้ม
2-0 แล้วครับสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับ
ก็
21 แต้มนะครับ
ถือว่าเป็นผู้เล่นในตำแหน่งตัวเสิร์ฟอยู่แล้วนะสำหรับน้องปิมนะครับออกเกมเสิร์ฟลูกเมื่อสักครู่นี้
2-0
กดดันทางด้านสอรักชาติได้มากเลยนะตอนนี้สกอร์2-0ครับ เกมเสิร์ฟลูกหนีแล้วเจาะช่องกลางเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาแบบนี้เอาเลยครับผมเตะเสียเองครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
คือลูกนี้เกมยกห่างนิดนึงนะครับ
ต้องบอกว่าจังหวะนี้ครับ อาจจะยังไม่เข้าจุดนะครับนี่ครับลูกทำของทางด้านทีมสอรักชาติครับนักกีตาถุงทรัพย์เจริญเลยครับ
3-0
หนีห่างไปเป็น3-0ครับเกมเสิร์ฟของปิยภาแก้วใสเอาเลยครับเสิร์ฟเสียเหมือนกันครับ
สอรักชาติได้แต้มเป็นทรง
คะแนนแรกครับของทางด้านทีมสอรักชาติมาแล้วครับตอนนี้ครับตีไข่แตกได้แล้วครับดูกันยาวๆครับเป็นแฟนครับคู่นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ทั้งสองทีมยังมีผู้เล่นสำรองอีกทีมละ1คนนะครับสอรักชาตินี่เป็นผู้เล่นในตำแหน่งตัวทำนะครับส่วนทางด้านของ
1-3 ลูกดี
สโมสรตะกร้อฮอนด้าเนี่ยเป็นผู้เล่นในตำแหน่งตัวชงนะครับ
สอรักชาติได้แต้ม
ครับ
ซึ่งมีเกมชงที่ดีกว่าน้องปิมแต่ว่าเกมเสิร์ฟเป็นรองน้องปิมนะครับผมทางฮอนด้าเลยเลือกน้องปิมลงมาเสิร์ฟก่อนนะครับ
ใช่ครับ ครับมาดูคะแนนตอนนี้ครับ
2 3
2-3ครับไล่ขึ้นมาแล้วครับณัฐกิตตาถุงทรัพย์เจริญครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับปิมประภาแก้วคำใสครับ ส่งขึ้นมาให้กับสุภาวดีวงคำจันทร์เอาเกี่ยวได้แต่
โอ้
ฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยน
โห
ความแรงครับเกี่ยวไม่อยู่ครับ
ทรง
กำลังจะบอกว่าเตะลูกนี้เต็มข้อเลยนะครับแต่ว่าเกือบติดเกี่ยวของสอรักชาติเหมือนกันครับจังหวะเกม รับลูกเมื่อสักครู่นี้ครับเอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟแรกของกัปตันนิดครับ
4 2
สกอร์4-2นำอยู่2แต้มครับ เปิด 1ยกขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ โอ้โหเกือบได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเสียจังหวะไปนะครับหลายๆคนเนี่ยผมเห็นคอมเมนต์มาถามถึงเหลี่ยมหัววันนี้มีไหมวันนี้ยังไม่มีเหลี่ยมหัวแต่ว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายตอนถ่ายทอดสดนะครับมีเหลี่ยมเข่าให้ได้ดูด้วย
สองชาติได้แต้ม
ครับผม
นะครับเป็นเหลี่ยมที่หลายๆ
โอ้โห
3 4
คนก็อยากจะเห็นเหมือนกันครับ
ครับต้องมาลุ้นกันครับในช่วงบ่ายครับ
ครับ
3-4ครับคะแนนครับของทีมสองรักชาติไล่ขึ้นมาแล้วครับเอาละครับปีประภายเก้าใสให้กับสุภาวดีวงคำจันทร์ครับทำคะแนนให้ทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้าหนีห่างไว้อีก2แต้มครับในช่วงต้นเกมครับ
ได้แต้ม เปลี่ยนทรง
โอ้ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เล่นได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับสำหรับน้องปิมนะครับ เสิร์ฟได้ยกได้ด้วยนะครับ
5 3
สกอร์5-3ครับ จังหวะเกมเสิร์ฟ
ลูกออก
ลูกนี้แล้วออกครับ
สองชาติได้แต้ม
เอาเลยในช่วงต้นเกมนำ 2-3 แต้มนี่ถือว่าไม่ห่างนะครับ
ครับ
เพราะบางทีนักกีฬาเนี่ยยังวอร์มอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับก็มีโอกาสนะครับสำหรับทีมสองรักชาติครับของทั้งคู่นะครับ
ปรับจูนไฟปรับจูนสนามนะครับ
4 5
ณัฐกิตตาถุงทรัพย์เจริญครับกำลังจะเสิร์ฟให้กับทีมสอรักชาตินะครับนี่เป็นผู้เล่นเยาวชนทีมชาติไทยด้วยนะครับโอ้แล้วก็ครั้งเดียวเลยนะกีฬานักเรียนอาเซียนนะครับโอ้โหรุ่นเดียวกับปีประภาแก้วคำใสด้วยครับ
ฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนทรง
ก็ถือว่าเด็ดขาดเลยครับจังหวะเกมทำของสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับ
เจอกันครับ
จังหวะสอดตัวเข้าใต้ลูกลูกนี้ครับ
มีคุณผู้ชมถามมาว่าอุบลแข่งอย่างอุบล
ดูครับ
6
คู่ที่3นะครับนี่คือคู่ที่1เท่านั้นนะครับรอติดตามกันยาวๆครับเช้านี้ครับ4คู่ครับ
4
สกอร์6-4ครับแล้วเสิร์ฟ topspin เจาะหน้าขวามาแล้วเปิดหลุดเลยครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
เอาเลยครับตอนนี้ ดูในช่วงต้นเกมตอนนี้เนี่ยถือว่าเกมเปิดเป็นรองฮอนด้านะครับตอนนี้
ครับ
ใช่ครับในจังหวะเกมรับในลูกเสิร์ฟครั้งช็อตแรกนะต้องบอกว่าสอรักชาติยังทำไม่ดีเท่าไหร่ครับเป็นคะแนนของสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับเดี๋ยวไปอีก 3แต้มแล้วครับ
7 4
สุภาวดีวงคำจันทร์ครับ น้องนิดนะครับจังหวะเสิร์ฟมา เปิดหัวได้ครับทางด้านนักกิจการจังหวะนี้โอ้โหลูกชงของรัศนีกรแซ่เฮงครับน้องใบเตยครับ
แต้ม เปลี่ยนทรง
ได้คะแนนครับดูเหมือนจะมีการเป็นตัวผู้เล่นหรือเปล่าครับทีมสอรักชาติครับในตำแหน่งตัวทำครับ
เราจะเปลี่ยนตัวครับ
เอาเลยครับตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนผู้เล่นลงมาครับสำหรับสอรักชาติครับเปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงมาครับพวง
ครับ
พร้อม
พกาธีรวิภานะครับพี่จอนนี่นะครับ
5 7
เป็นผู้เล่นในตำแหน่งตัวทำนะครับ เพราะว่าช่วงแรกนี้ถือว่า น้องที่โดดเปลี่ยนตัวไปเมื่อกี้นี้ เปิดหลุดหลายลูกเหมือนกันนะครับ
ฮอนด้าได้แต้ม เปลี่ยนทรง
ลูกเมื่อสักครู่อาจจะไม่หลุดเลยแต่ว่าตัวยกก็ยกยากพอสมควรนะครับ
ใช่ครับโอ้ตอนนี้แต้มของสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับหนีออกไปอีก3 คะแนนแล้วครับ
สัมผัสมือนะครับขออนุญาต ของทีม สรชาติครับ จุดครับสรชาติครับ ทั้งสองทีมเลยครับขออนุญาต
เอาละครับ
ช่วงเช้านะครับในรอบ 8 ทีมเราถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับส่วน
พร้อม
รอบรองถึงรอบชิงเนี่ยติดตามได้นะครับหน้าจอโทรทัศน์นะครับไทย PBS นะครับ
โอ้แล้วรอบบ่ายนี่น่าจะมีเหลี่ยมเข่าให้ดูด้วยนะครับ
8-5
โอ้โหน่าติดตามมากครับ
ใช่ครับเอ้าจังหวะนี้ล้นไป
เอาเลยครับ
เอาละครับเก็บได้
ล้นข้ามมาแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ดูสอรักชาตินี่ดูเหมือนยังจูนกันไม่ติดหรือ
โอ้
ครับ
เปล่าครับ
ใช่ครับผม พวงปากกาธีรวิภาครับน้องจอห์นนี่ครับเพิ่งลงมานะครับ แทน ณัฐกิตาครับ
9-5
9-5 ครับคะแนนของสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับเดี๋ยวไปอีก4แต้มครับลูกเสิร์ฟของปีประภาแก้วคำใสมายังเปิดได้ครับเอาละครับรัชนีกรแซ่เหงครับขึ้นมาโอ้เกี่ยวได้ครับลูกนี้เอาชงเองกินเองครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โห
ต้องบอกว่าปีประภาแก้วคำใสครับในลูกเกี่ยวช็อตนี้ครับ
บอกเลยว่าเกมทำของสอนรัชชาติลูกเมื่อสักครู่นี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับผมถึงหน้าเน็ตแล้วนะฮะดูจังหวะเกมทำนะครับใส่ซันแบ็กไปเต็มข้อแต่ติดเกี่ยวซ้ายครับ
10-5
แล้วก็ยกเองกินเองครับลูกนี้ครับ 10-5 ครับหนีห่างไปอีก1แต้มครับเสิร์ฟเจาะหน้าขวามาเปิดดีครับลูกนี้สอนรัชชาติ แล้วมีโอกาสจะล็อกไว้ได้เหมือนกัน
สองชาติได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอาละครับเอาแต้มคืนมาครับสำหรับทีมสอรักชาติครับจังหวะการขึ้นฟาดของพงศ์พกาธีรวิภาครับซันแบ็กหน้าเน็ตนะต้องบอกว่าลูกนี้ลูกซันแบ็ก
เอาเลยครับ
6-10
6-10 ครับ ตามหลังอยู่4คะแนนครับเสิร์ฟลูกนี้ไปใส่ทางด้านสุภาวดีครับเปิดให้กับปิมประภาชงขึ้นมาลูกฟาดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
ได้แต้มนักกีฬาอยู่เส้น
คืนเป็น
เด็ดขาดเหลือเกิน
หลัง
11-6 นะครับ แล้วก็เป็น Technical Time Out ครับผม
เปลี่ยนแดน
ครับสำหรับ รัชนีกรแซ่เฮงนี่ก็เป็น ผู้เล่นที่มีดีกรีนะครับเหรียญทองกีฬาแห่งชาตินะครับในประเภทดับเบิลหญิงเลยครับที่สงขลาเกมนะครับครั้งที่
นักกีฬาพักครับ
45 ครับปี 2560 ครับแล้วก็เหรียญทองแดงที่เดี่ยวกีฬามหาลัยครับครั้งที่ 17 นะครับล่าสุดเลยนะครับ
โอ้โห ก็ถือว่าสมดีกรีเลยครับผมดูจากเกมเปิดและเกมยกในช่วงต้นเกมตอนนี้นะครับสำหรับ น้องเตยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าจังหวะของตำแหน่งตัวทำอาจจะยังตูนยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เนาะ ตามหลังอยู่5แต้มครับสอรักชาติครับส่วนสโมสรตะกร้อฮอนด้านี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับยังมีผู้เล่นสำรองอีกหนึ่งคนครับจริยาศรีสว่างครับนี่เป็นผู้เล่นทีมชาติไทยครับในตะกร้อชายหาดด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับ ผู้เล่นสำรองของสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับ
นี่คือคู่แรกเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับในรอบ 8 ทีมครับหญิงคู่ฟรีสไตล์ไม่มีบล็อกนะครับ
คือ Honda เลือกนักกีฬามาวันนี้เนี่ยเลือกเป็นผู้เล่นตำแหน่งตัวทำเป็นคนเดียวนะครับ
หมดเวลาครับสองทีมพร้อม
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดพี่นิดเจ็บเนี่ยอย่าลืมว่าน้องปิมก็เตะได้เหมือนกัน
สนามครับ
ปิมได้เพราะว่าเราเห็นมาแล้วในคู่ผสมนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับน้องปิมนี่ ถือว่าใช้งานได้หลายรูปแบบครับเอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ของสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับ
ลำตัวมาดีครับ
ปิมส่งต่อ พร้อมนะครับ 11-6
11-6 ครับ
เกมเสิร์ฟลูกนี้เราเข้าช่อง กลางมาโอ้โหยกมาพอดีคำเลยครับ
นี่นะครับจังหวะชงนี่แบบถือว่าสวยงามทีเดียวนะสำหรับรัชนีกรแซ่เฮงครับ
สองชาได้แต้มเปลี่ยนทรง
ก็ถือว่าคุมเกมให้เพื่อนร่วมทีมได้ดีเลยแหละครับในช่วงกลางเกมตอนนี้นะครับ
เบอร์ 4นะครับ
ครับคะแนน
แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ค่อยออกมาให้เห็นคือจังหวะเกมเสิร์ฟครับ
7-11
ครับต
เกมเสิร์ฟยังบุกสู้สโมสรตะกร้อฮอนด้าไม่ได้ครับ
ต้องมาดูครับเอาละครับลูกเสือมาครับปิมประภาครับเปิดจังหวะ 1-2 ขึ้นมาหน้าเนตลูกฟาดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
สุภาวดีวงคำจันทร์ครับ สโมสรตะกร้อฮอนด้าครับหนีออกไปอีก5แต้มครับ
เปลี่ยนทรง
ในการแข่งขัน รอบ 8 ทีมตอนนี้เนี่ยพี่นิดมาเต็มมากๆเลยนะครับผมกระโดดขึ้นทำนี่ใส่เต็มข้อทุกลูกเลยนะครับ
ครับ
เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟครับ
12-7ลูกดี
โอ้โหนี่เลยครับคือความได้เปรียบของผู้เล่นในตำแหน่งเสิร์ฟครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
คือผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คเนี่ยสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันเลยคือเกมเสิร์ฟนะครับแต่ว่าผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คส่วนมากเนี่ยจะค่อนข้างช้านะครับคือจะเล่น double เนี่ยจะเล่นไม่ค่อยแบบไม่ค่อยคล่องตัวเหมือน
13-7
ครับผม
ตัวชงนะครับ
ใช่ครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่13-7นะครับสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับปิมประภาเสิร์ฟไปโอ้โหได้คะแนนเลยครับ
ได้แต้ม
ได้แต้มจากลูกเสิร์ฟมาเยอะมากนะครับ
โอ้โหนี่บอกว่าลูกเสิร์ฟนี้ทำแต้มได้2ครั้งเลยนะครับติดเลยนะครับเอาละครับ
ถือว่าตัดสินใจได้ดีมากเลยครับที่เลือกน้องปิมลงก่อนครับ
สองชาติขอเปลี่ยนตัวครับ
ครับแล้วเหมือนทางสอรักชาติจะเปลี่ยนตัวครับ
จะขอเปลี่ยนผู้เล่นอีกแล้วครับ
หมายเลข 7 ออกหมายเลข1เข้า
คือก็เปลี่ยนผู้เล่นครบแล้วนะครับผม
ครับเปลี่ยนได้ 2 ทีครับ
สำหรับสอรักชาตินะครับเปลี่ยนได้ 2 ครั้งนะครับ
พร้อม 14-7
14-7 ครับนำอยู่ 7 แต้มครับต่อเนื่องเลยไหมครับสโมสรตะกร้อฮอนด้า แล้วเสิร์ฟมาล็อก ไว้แล้วยกเข้ามาลูกนี้ติเกียว พินิจ โอ้โห สโมสรตะกร้อฮอนด้าครับวันนี้
ฮอนด้าได้แต้ม
โอ้ต้องบอกว่าความเด็ดขาดนะครับของทางด้านทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับเสื้อสีเหลืองครับทำได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินเลยครับเรียกว่าทุกช็อตเลยนะครับนี่นะครับลูกฟาดของทางด้านสุภาวดีวงคำจันทร์ครับทำ
ยืนถูกที่ถูกตำแหน่งพอดีเลยนะสำหรับปิยภาแก้วคำใสลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คะแนน ครับในจังหวะเกี่ยวช็อตนั้นครับ
15-7
15-7 แต้มนะครับปีประภาแก้วคำใสครับเสิร์ฟไปครับรัศนีกรยังได้อยู่หน้าเน็ตลูกนี
สรชาติได้แต้มเปลี่ยนทรง
้เอาแต้มคืนมาครับ ไอ้เขียวครับคือฉายาของเขานะครับณัฐกิตาถุงทรัพย์เจริญนะครับ โอ้โห ไล่ขึ้นมาครับสอรักชาติครับ
ต้องล็อกไว้ก่อนเหมือนกันครับสำหรับสอรักชาติครับเพราะว่า ปล่อยให้สโมสรตะกร้อฮอนด้าเนี่ยรัวเกมเสิร์ฟใส่ไปหลายแต้มอยู่เหมือนกันนะครับ
8-15
8-15 ครับ ต้องแบ่งแต้มจากเกมเสิร์ฟมาบ้างครับเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาลูกหนีแล้วก็ยังตามมาเตะได้
โอ้ยังได้ครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ครับโอ้โห
โอ้นี่ต้องบอกว่าจังหวะชงของปีประภาแก้วคำใสนี่มันย้อนหลังมาแล้วนะแล้วแต่ว่าโอ้โหจังหวะแก้ไขของ
คือน้
สุภาวดีวงคำจันทร์ครับ
องปิมยกลูกนี้เนี่ยยกแล้วจะรีบออกให้ทันนะแต่ว่าเอาลูกยกไปด้วยนะครับเอาลูกตะกร้อตามตัวเองไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ โอ้ถือว่ามีดวงด้วยครับ
16-8
16-8ครับครึ่งต่อครึ่งครับโอ้โหสกอร์ครับเอาเสิร์ฟเสียครับ
สรชาติได้แต้มเปลี่ยนทรง
ติดตะข่าย
ก็พอสกอร์ขึ้นนำปุ๊บเนี่ย ลูกเสิร์ฟก็ออกง่ายขึ้นแล้วครับผมคือเลือกเล่นได้แล้วครับ
ใช่ครับ อยากลองเล่นอะไรก็เล่นได้เลยครับ
ฮอนด้าเปลี่ยนตัวครับ
เอาเลยครับสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับเปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงมาครับ
ครับ
พร้อม
เป็นทางด้านจริยาศรีสวัสดิ์
จริยา
9 16
ครับ
เอาละครับจังหวะชงขึ้นมาของจริยาครับให้กับสุภาวดีครับโอ้โห
ฮอนด้าได้แต้ม
นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับนี่ดีกรี ตะกร้อชายหาดหญิงทีมชาติไทยเลยนะครับสำหรับคนนี้ครับ
ก็ เปลี่ยนลงมาสัมผัสสนามก่อนนะครับผมเผื่อเวลาคับขันนะครับลงมาจะได้ปรับตัวได้นะครับ
17 9
17-9 ครับเสิร์ฟเจาะหน้าขวาไปเปิดกลับเข้ามาแล้วลูก นี้หยอด
สรชาติได้แต้ม
พยายามจะเดินเข้าไปแล้ววางนะครับแต่ลูกนี้ไม่ขึ้นครับ
ยิ้มเลยครับไอ้เขียวนะครับฉายาของณัฐกิตตาถุงทรัพย์เจริญครับทำคะแนนกับสรักชาติครับไล่ขึ้นมาครับจากกระโจมของน้องเตยนะครับ
10 17
ดูลูกเสิร์ฟครับของทีมสรักชาติครับ10-17 แต้มครับต้องการแต้มนี้เพื่อไล่ขึ้นมาครับจังหวะเปิดของทางด้านทีมสโมสรตะกร้อด้านแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหใส่เต็มข้อล่อเต็มจริงๆครับลูกนี้
ฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โหเป็นผู้เล่นที่ยกซ้ายด้วยนะครับ ยกซ้ายใช่ไหมพี่
ยกซ้ายครับ
ถูกต้องครับ
เอาเลยครับเกมเสิร์ฟของสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับ
18 10
18-10 ครับแล้วเสิร์ฟเจาะเข้าช่องกลางมาครับ เปิดยก เอาแล้วเกี่ยว
ออก
โอ้ออกครับ
ก็ออกครับ
แม
ฮอนด้าได้แต้ม
่ต้องชมจริงๆครับพยายามตามเล่นทุกช็อตเลยนะครับสำหรับทีมสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับแต่จังหวะนี้ออกข้างไปนะครับเป็นคะแนนของสอรักชาติครับไล่ขึ้นมาครับตามหลังอยู่7แต้มครับยังมีโอกาสครับถ้าได้แต้มนี้ไล่ขึ้นมาครับ
ขอโทษรสชาติได้แต้มครับ 11 18
ก็ต้องรอเกมเสิร์ฟอย่างเดียวเลยครับสรักชาติตอนนี้ครับ
โอ้โหยังไม่มาครับเสิร์ฟเสียไปเองเลยครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
แม่คุณอาบอกว่ารอเกมเสิร์ฟนี้ยังไม่มาเหมือนเดิมครับ
19 11
19-11 ครับต้องการอีก2แต้มครับสโมสรก็ฮอนด้าครับจะผ่านเข้ารอบ4สุดท้ายทันทีครับ เปิดหนึ่งยกขึ้น มาแล้วโอ้สรักชาติครับมันล็อกได้ตอนนี้ยังทันอยู่ไหมครับเนี่ย
สรชาติได้แต้ม
คิดว่านะ
ห่างเหลือเกินครับ
คิดว่าถ้ามีปาฏิหาริย์นะครับสอรักชาติครับอาจจะกลับมาได้ครับเอาใจช่วยครับแฟนๆที่อยู่ทางบ้านครับ1ไลค์1แชร์ครับทาง เพจนะครับ Facebook Live ไทย PBS ครับแล้วก็ YouTube Channel ไทย
12 19
PBS ครับ
ในรอบ8ทีมสุดท้ายยังเหลืออีก3คู่นะครับ
ใช่ครับนี่คือคู่แรกเท่านั้นครับ
คู่แรกเท่านั้นนะครับ แล้วโอ้
โอ้โหนี่
โอ้ย
โห
ไง
สรชาติได้แต้ม
จะมาตอนนี้หรือเปล่าครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งกาสอรักชาติออกไปนะครับโอ้โห
13-19
13-19 ครับได้เพิ่มมาอีก1แต้มครับส.รักชาติแล้วเสิร์ฟเข้าช่องกลางมาลูกนี้เปิดหนึ่งยกเข้ามาแล้ว โอ้เรียบร้อยดีครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ขึ้นเป็น 20-13 นะครับ และเป็น Technical Time Out อีก 1 ครั้งครับ
โอ้ต้องบอกว่าจังหวะของทีม สโมสรตะกร้อฮอนด้าครับ ทำได้ดีครับ
นักกีฬาพักครับ
technical timeout พักนะครับในช่วงนี้ครับ
ครับ
ส่วนสำหรับจริยาศรีสว่างนี่ครับประวัติเกียรติประวัตินะครับก็เป็นแชมป์ตะกร้อแชมเปี้ยนชิพนะครับปี2550ปี2562นะครับที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็แชมป์ทีมคู่กีฬาแห่งชาติที่จังหวัดเชียงรายนะครับเชียงไฮ้เกมนะครับปี2561ครับแล้วก็แชมป์เอเชียนบีช เกมนะครับปี2559ที่ประเทศเวียดนามนะครับโอ้ไม่ธรรมดา
ก็ ถือว่าเป็นซ้ายชงนะครับ สำหรับพี่ยานะครับ
นำอยู่ 7 คะแนนครับ โอ้โห ก็สบายๆครับ ถือว่าไปยืนพักแล้วกันนะครับ ตอนนี้
ก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายแล้วเลยครับสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับ พอต้องการเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ เปลี่ยนไหมครับโอ้โหเปลี่ยน น้องปิมกลับเข้ามาครับ
มาแล้วครับสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับนี่ฉายาที่ไม่ได้มาโดยง่ายนะเป็นผู้เล่นอดีตทีมชาติไทยด้วยนะครับในชุดเยาวชนครับรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีนะครับ
ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าผู้หญิงก็มีเยาวชนด้วยเพราะว่าคือส่วนมากถ้าเราเห็นเยาวชนทีมชาติไทย
หมดเวลาพักครับ
ของเซปักตะกร้อนะครับ
จะเป็นผู้ชาย
จะเป็นน้องๆผู้ชายนะครับ
ถูกต้องครับแล้วก็มีปีเดียวด้วยครับไปปีนั้นนะครับไทยไปแข่งที่ประเทศเวียดนามนะครับที่เมืองฮานอยนะครับประเทศ
นักกีฬาลงสนาม ฮอนด้าขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
เวียดนามได้เหรียญทองด้วยนะครับนี่ครับชุดนั้นจะมี ปีประภาแก้วคำใสแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือ
อีกแต้มเดียวเกม
ธนกิตตาเอ้ยณัฐกิตตาครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามครับมาเจอกันเลยครับ
20-13
ครับมาดูครับว่าจะปิดเกมเลยไหมครับ ลูกนี้
แล้วเปิดหลุดออกไปไกลแต่ยังยกกลับเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วก็ยังเอาตัวรอด
โอ้ยังได้ครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ได้ครับ
เอามาเอาใจช่วยเสื้อสีแดงกันหน่อยครับสอรักชาติครับโอ้นี่จะมาช้าหรือเปล่าครับคุณป๊อป
เปลี่ยนทรง
ยังมีโอกาสนะ จะว่าไปอีก 6 แต้มเพื่อจะดิวครับ ก็ต้องหวังจากลูกเสิร์ฟแล้วแหละครับ 6 แต้มนี้ครับ
ใช่ครับ ต้องอาศัยปาฏิหาริย์จากสโมสรตำรวจช่วยไหม
14-20
แล้วยกเข้ามาแบบนี้ก็จบเกมการแข่งขันครับ
ได้แต้ม
เป็นสโมสรตะกร้อฮอนด้าครับที่เป็นทีมแรกที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายครับ
21-14 เกมนักกีฬายืนขึ้นหลัง
ไปยืนรอก่อนเลยครับ
สรุปผลการแข่งขันสโมสรตะกร้อฮอนด้าชนะ
ชนะไป 21-14 คะแนนครับ
สรักชาติด้วยคะแนน
โอ้โหแล้ว คู่
21-14 นักกีฬาแสดงความดีใจครับ
ต่อไปนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่เดือดของวันนี้เลยนะครับผมสำหรับ
ใช่ครับ
RBTC นะครับผมราชบุรีนะครับสโมสรตะกร้อราชบุรีนะครับ
ครับผม
ยกให้เป็นคู่เอกนะครับคู่ต่อไปครับยา